ว้าว ทุกคนสวัสดีนะคะ ว้าว เราเจอของเล่นนอนอยู่บนหญ้าสีเขียวเลย มีหลายสิบตัวด้วยหลายชนิดด้วยนะคะ ตัวแรกเป็นเจ้าไดโนเสาร์นี่มีฝาแฝดคนละสีด้วยนี่ไปแล้ว มีพี่วัว แม่วัวด้วยนี่ มีแม่วัวแล้วก็มีแม่เป็ดกาบกาบอาบน้ำฝักบัว นี่มีเจ้าช้างน้อยเนี่ยว้าวสุดยอดไปเลย โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูหน้าแม่วัวสิ โอ้เต้นสไลด์คู่กันเลย ว้าว สุดยอดไปเลย เต้นเป็นคู่คู่เดินไปเป็นคู่คู่เลย ว้าวยูฮูเฮ้สวัสดีค่ะแม่วัวนู่นส่วนพี่ไดโนเสาร์ก็ชวนจูจีกันไปทางนู้นแล้ว ว้าว โอเค ทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย